สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับและวันนี้ก็มาพบกับการรีวิว DX อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งของที่เรานำมารีวิวในวันนี้ก็คือ DX KINGOHGER - Zero นั่นเองนะครับหรือหุ่นของลักเลสนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ผมได้มาสักพักแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หยิบมารีวิวสักทีวันนี้ก็เลยหยิบมาถ่ายให้ดูกันนั่นเองนะครับเอาล่ะก่อนที่เราจะไปดูของด้านในและรีวิวก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูของด้านในกันเลยครับผมและนี่ก็จะเป็นหน้ากล่อง box art ของเจ้า KINGOHGER - Zero นั่นเองครับ กล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับกล่องนั้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมอาจจะให้ดูโดยรวมไม่ได้นั่นเองนะครับผมขออภัยไว้ด้วยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ นี่ให้ดู <laughs> แนวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสีทองดำทั้งหมดนะครับโดยสัดส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูของด้านในกันเลยนะครับ เอาล่ะครับและนี่จะเป็นของที่ให้มาทั้งหมดนะครับ ก็จะเหมือนเจ้า KINGOHGER ตัวปกติเลยนั่นเองนะครับผมนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาหยิบทีละตัวและประกอบกันดีกว่านะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคุวากาตะนั่นเองนะครับผมสีดำนะ detail ก็จะประมาณนี้ครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวแมลงปอนั่นเองครับ detail ก็ประมาณนี้นะ ครับและนี่ก็จะเป็นส่วนของเจ้าฮาชินั่นเองนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับของตั๊กแตนนะครับ คามาคิริ detail นะครับ ครับผมต่อไปก็จะเป็นเต่าทองนะครับสองตัว ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับก็สำหรับเจ้ามดนั่นเองนะ detail ก็แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็แมงมุมอีกหนึ่งตัวนะครับ ครับผมสุดท้ายเลยนะครับผีเสื้อ ปาปิยองนั่นเองนะครับ สีก็จะฉูดฉาดและเด่นกว่าชาวบ้านเลยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ detail ทั้งหมดของทุกตัวนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาวางรวมกันและก็ประกอบให้ดูทีหลังนะครับผมไปกันเลย ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ kingohger - Zero นั่นเองนะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ สีสันและ detail ก็จะไปทางสีดำและสีทองส่วนใหญ่นะครับ สีทองก็จะมีสองเฉดนะครับ ก็จะเป็น ทองด้านและทองเงานะครับ ประมาณนี้นะครับ ดู detail สักหน่อย หน้าตานะครับ มือแขนขา ประมาณนี้ครับ และด้านหลัง อุ้ย นี่ครับ ด้านหลังนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหยิบตัวธรรมดานะครับ มาเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับ ว่าความสวยงามนั้นแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ชืบครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อนำตัวธรรมดามายืนข้างๆ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของสีนั่นเองนะครับผมนะ ถือว่าสวยงามกันไปคนละแบบนั่นเองนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว kingohger - Zero นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้น่าซื้อมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX KINGOHGER - Zero นั่นเองนะครับหรือหุ่นของ Lux Red นั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของผมนะครับที่มีต่อเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับผมเอาละครับอย่างแรกเลยนะครับคือสีนั้นย้อมออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับเจ้าสีทองนี้จะมีสองเฉดนะครับจะเป็นทองเงาและทองด้านนั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่ามันสวยกว่าตัวต้นแบบที่โชว์ในตอนแรกอีกนะครับที่ปล่อยออกมานั่นเองนะและเจ้าตัวนี้ก็ยังเป็นสินค้า P Bandai นั่นเองนะครับหรือสินค้า limited จากซีรีส์นี้นั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่าเจ้าตัวเนี้ยอนาคตราคาขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าซีรีส์นี้นั้นทำไว้ดีเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะด้านเนื้อเรื่องหรืออะไรต่างๆนานานั้นทำมาได้ สิบ เต็ม สิบ ไม่ต้องพูดอะไรมากมายเลยนะครับ และก็เจ้าหุ่นตัวนี้นะครับ ต่างประเทศราคาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านเราก็ไม่รู้ว่าจะราคาขึ้นได้แบบเขาหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูอนาคตนั่นเองนะครับ และก็ในวันที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ในส่วนเจ้าตัว Figuarts ของคุวากาตะโอเจอร์นั้นราคาขึ้นไปถึง สอง เท่าจากราคา pre แล้วนั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจดูนะครับสำหรับใครที่มองดูเจ้าตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับ ผมว่ามันสวยจริงๆนะตัวนี้ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ลองซื้อเก็บดูนะครับ ในราคาประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันสามร้อย บาท ราคาไม่น่าจะเกิน rate นี้นะครับ คลิปรีวิวในวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากการรีวิว DX KINGOHGER - Zero เอาไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย